อย่างต่อเนื่องกันเนี่ยนะคะจากเวทีปราศัยหาเสียงที่อุดรเนี่ยนะคะที่บางคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวทำให้เด็กมาดูแล้วฟาดเด็กไปด้วยปรากฏถูกเด็กฟาดกลับมาเหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ว่าคนนี้ค่ะกลับออกมาเนี่ยนะคะดูความเคลื่อนไหวก็แล้วกันนะคะแล้วคุณผู้ชมก็ลองดูสำหรับการให้ความคิดความเห็นต่อประเด็นเรื่องการหาเสียงของทักษิณชินวัตรเนี่ยนะคะอดีตสววันชัยนั้นเชื่อว่าทักษิณหวนคืนสนามหลังปราศัยที่อุดรโดยบอกว่าเพื่อไทยตั้งหลักได้เมื่อไหร่อะไรก็รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะว่าอย่างนั้น ในขณะที่ก็เหน็บไปถึงพรรคประชาชนด้วยว่ามือใหม่หัดขับกระแสนิยมก็เริ่มแผ่วแล้วนะคะนายวันชัยสอนสิริอดีตสมาชิกวุฒิสภาได้ใช้พื้นที่ของ Facebook ส่วนตัวนะคะโพสต์ระบุว่าเมื่อทักษิณหวนคืนสนามจับสัญญาณจากคำปราศัยหาเสียงของนายทักษิณชินวัตรที่จังหวัดอุดรธานีว่า ดูท่าทีท่วงทำนองของนายทักษิณไปปราศัยที่อุดรธานีมีความมั่นใจในรัฐบาลนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยว่าจะแก้ปัญหาให้ประเทศได้ทั้งในเรื่องปากท้องพืชผลการเกษตรยาเสพติด แล้วก็ปัญหาสังคมนะคะโดยบอกว่าบรรยากาศเก่าๆแห่งความยิ่งใหญ่ของนายทักษิณสมัยเป็นนายกเหมือนว่าจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งทั้งอารมณ์ความรู้สึกเสียงชัยโยโห่ร้องกึกก้องไปทั่วทุ่งศรีเมืองผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วเนี่ยย้ำหลายครั้งนะคะเหมือนกับจะบอกว่านายกอุ๊งอิ๊งคือผมผมคือนายกอุ๊งอิ๊งใครจะชอบจะชังคงไม่ต้องฟังกันแล้วเดินหน้าเต็มตัวสุดๆนะคะนี่อาจารย์วันชัยว่าอย่างนี้ ถ้านายทักษิณและพรรคเพื่อไทยตั้งหลักได้เมื่อไหร่อะไรก็รั้งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ถึงกล้าประกาศว่าเลือกตั้งคราวหน้าจะคว้าให้ได้ถึง200เสียงขึ้น อันนี้นี่คือพ่อของแพทองธารนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะเป็นแค่พ่อนะคะเนี่ยพูดเหมือนมาหาเสียงว่าเป็นพรรคของตัวเอง พอฟังไปฟังมา ว่าอย่างนี้ละกันเพราะว่าอาจารย์วันชัยเนี่ยนะคะก็ยกคำพูด ในการประกาศบนเวทีนะคะของทักษิณบอกเลือกตั้งคราวหน้าจะคว้าให้ได้ถึง200เสียงขึ้นดูจะมั่นใจเหลือเกินยังกับได้ยาดีมาจากไหนดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 2กำลังจะออกมาปราบยาเสพติดก็เร่งเครื่องนี่ก็เกือบจะ2ปีแล้วและนายทักษิณประกาศนำทัพถ้าผลงานที่ทำได้รับการตอบรับดีกระแสมาแรงก็เชื่อว่าเพื่อไทยโดยนายทักษิณคงจะเอาคืนทั้งอำนาจ ทั้งเสียงทั้งคะแนนนิยมในขณะที่พรรคประชาชนมือใหม่หัดขับยังไม่มีผลงานที่โดดเด่นทั้งมีท่าทีแข็งกร้าวกระแสเสียงก็เริ่มแผ่วลงทางเพื่อไทยและนายกโพลทุกสำนักคะแนนรุ่งพุ่งแรงเมื่อแข่งกันแล้วยังไงรัฐบาลของนายกอุ๊งอิ๊งก็ไปได้ตลอดรอดฝั่งไม่มีอุปสรรคปัญหาทั้งในสภาและนอกสภาพรรคร่วมแน่นปึกยิ่งไม่โกงกินไม่ทุจริตไม่เล่นพรรคเล่นพวกมุ่งหน้าทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนอย่างเดียว ในช่วงท้ายอาจารย์วันชัยก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวนักร้องก็อกแตกตายนายทักษิณเขาก็มีบทเรียนที่สาหัสสากรรจ์สยดสยองกับตัวเองมาแล้วโอกาสนี้จึงเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาไม่เอาตอนนี้จะเอาตอนไหน
อีกหนึ่งพลพรรคของเพื่อไทยแล้วก็เป็นสสรุ่นเก่าอย่างอดิศรเพียงเกตไม่พลาดรถไฟขบวนนี้นะครับล่าสุดมีการโพสต์คลิปลง TikTok แหมแพลตฟอร์มชื่อดังซะด้วยนะครับมีการพูดถึงการที่พรรคประชาชนไป ด่ากราดกลับทักษิณเนี่ยทั่วอุดรธานีให้ระวังปากเอาไว้ด้วยแถมยังฝากกลอนด้วยนะครับนะฮะไม่ทิ้งลายความเป็นอดิศรเพียงเกตจริงๆบอกว่าด่ามั่วทั่วอุดรปากสัญจรด่าทักษิณนโยบายไม่ได้ยินด่าถึงถิ่นคนเสื้อแดงว่าอย่างนั้นอ้าวเดี๋ยวเราไปฟังหน่อยนะฮะว่าคุณอดิศรพูดใน TikTok ว่ายังไงครับ
การหาเสียงอบจ.ที่จังหวัดอุดรธานี ไม่ทราบว่าพรรคส้มไปกินอะไรมา โอ้โหรุมด่าดร.ทักษิณชินวัตร ยังก็เป็นศัตรูคู่แค้นกันมาอดีตหลายชาติเลยทีเดียว <laughs> ครับหาเสียงก็ว่ากันไปครับ ก็อยากให้ประชาชนเลือกตั้งตนเอง เอาชนะพรรคการเมืองหรือผู้สมัครคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดา นี่เล่นว่าดร.ทักษิณยังจะ ไม่คบกันอีกในอนาคต ผมมาถึงบางอ้อครับณ ปัจจุบัน การที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ร่วมมือ หรือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลในอดีต มันเป็นสัจธรรมแล้วครับเปิดกันแล้ว เป็นแนวทางคนละแนวทางเลยทางการเมืองนะครับ ยิ่งนานไปยิ่งรู้เช่นเห็นชาติ <laughs> ดีแล้วครับ พี่น้องประชาชนคนอุดรธานี จะเลือกตั้งใครก็เป็นสิทธิ อันชอบธรรมที่จะเลือกนายกอบจ.มาบริหารท้องถิ่น ประสานมือกับทางรัฐบาล ครับด่ามั่วทั่วอุดร ปากสัญจรด่าทักษิณ นโยบายไม่ได้ยิน ด่าถึงถิ่นคนเสื้อแดง ไปกล่าวหาว่าคนอุดรถูกซื้อเสียง500 บาท ไปด่าเสื้อแดงอย่างโน้นไปด่าเสื้อแดงอย่างนี้ นะครับ เอาให้มันพอดิบพอดีครับเพราะว่าคนอุดรธานีคนอีสานไม่ชอบการด่าแบบ <laughs> ปากพาจนอย่างนี้หรอกครับ ขอให้โชคดีนะครับระวังปากไว้หน่อยชนะอยู่ที่พวกสะดวกอยู่ที่เงินเจริญอยู่ที่นายชิบหายอยู่ที่ปาก การหาเสียง